สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับตามใจไรเดอร์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราจะมานำเสนอตัว ที่สูบลมนะครับ อันนี้เป็นที่สูบลมของจักรยานนะครับ แต่สามารถใช้กับมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ เป็นของ Decathlon นะครับ ขนาดเล็กนะครับ ประมาณ คืบหนึ่ง อันนี้เป็นสูบมือนะครับ สูบแบบนี้ ข้อดีคือมันขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ราคาถูกประมาณ 70-80 บาทนะครับ อันนี้หาซื้อได้ที่ Decathlon พกง่ายครับ ใส่ปี๊บหรือว่าใส่กระเป๋าอะไรเงี้ย ประหยัดพื้นที่ได้ เพราะว่าสูบจริงๆเราจะใช้แค่ กรณีฉุกเฉินที่ยางรั่วหรือว่ายางมันอ่อน แล้วเราหาที่เติมไม่ได้ ก็ใช้ตัวนี้แทนได้ครับ สูบก็จะหน้าตาประมาณนี้ อันนี้เป็นตัว จุ๊บที่ไปต่อกับล้อ อันนี้เป็นตัวล็อก เวลาใส่เข้าไปแล้วก็ ดันเข้าให้ติดกับจุลมแล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ สูบแบบนี้ ลมก็จะออกตรงนี้นะครับ เนี่ย นี่ ก็เป็นพลาสติกครับ แต่ว่าแข็งแรงอยู่ อันนี้สภาพอาจจะเยินนิดนึงเพราะว่าใส่ในกระเป๋าเครื่องมือนะครับ พวกประจงประแจอะไรเงี้ย ก็ เหมือนประแจตัวหนึ่งครับ ประหยัดพื้นที่ได้เยอะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง ปล่อยลมรถออกก่อนนะครับ สมมติว่ายางรั่วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ยาง แบนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ สูบลมเข้าไปนะครับ วิธีการนะครับ สวมตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็กดให้ตัวจุบลมมันเปิดนะครับ แล้วก็ล็อก อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็เติมลมเข้าไป อันนี้อาจจะใช้เวลา เยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นปั๊มมือ แล้วก็ล้อค่อนข้างใหญ่นะครับ อันนี้ เดี๋ยวมาลองกันว่าจะปั๊มไปกี่ทีนะครับ อันนี้เราปั๊มไป100ทีนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มมีลมแล้วนะครับ เติมไปประมาณ150ครั้งนะครับ ก็ พอขี่ได้ เราจะเติมจนมันแน่นหรือว่าเติมชั่วคราวให้วิ่งได้ก่อนค่อยไปเติมที่ปั๊มก็ได้นะครับ คือปั๊มแบบชั่วคราว จะได้วิ่งได้ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ตัวปั๊มลมตัวเล็กตัวนี้ ปั๊มประมาณ100หรือ200ครั้งนะครับ ก็ได้ แต่รถนี่อาจจะล้อใหญ่นิดนึงนะครับเลยทำให้ปั๊มนานหน่อย ผมมีปั๊มลมอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นปั๊มลมแบบ12โวลต์นะครับ ถ้าเทียบขนาดกัน ปั๊มไฟฟ้าเนี่ยครับ จะขนาดใหญ่กว่าพอสมควรนะครับ จริงๆตัวนี้ซื้อมาไว้ใช้กับ รถยนต์นะครับ มันก็พกได้นะแต่เกะกะนิดนึง จะพื้นที่ใหญ่นะครับ น่าจะราวๆโลนึง อันนี้ไม่มีแบตนะครับ ใช้ไฟ12โวลต์ มีสายเสียบนะครับ ที่จุดบุหรี่ เป็นสายเสียบที่จุดบุหรี่นะครับ สายก็ยาว ประมาณ 2 เมตรได้อยู่ แล้วก็มีปรับเพิ่ม แรงดันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไฟฉายตรงนี้ เผื่อเวลากลางคืนนะครับ อันนี้เราติดที่จุดบุหรี่ตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์ เสียบเข้าไป เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะมีไฟออก แล้วก็ปรับ แรงดันตรงนี้นะครับ หน่วยเป็น PSI นะครับ สมมติเราจะเติมประมาณ สัก 25 แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ นี่ส่งเข้าไป แล้วก็กด ตอนนี้แรงดันลมอยู่ที่ 11 PSI นะครับ เดี๋ยวเราจะปั๊ม โอเค ตอนนี้ก็ แรงดันลมได้แล้วนะครับ ก็ถอดออกมา อันนี้ก็เอาไปเติมลมที่บ้าน เติมลมรถยนต์ได้นะครับ ราคาประมาณ 500 บาท พกอันนี้ก็ได้แต่ว่าใหญ่นะ เขา จริงๆผมไม่เคยยางรั่วเลยระหว่างเดินทางนะครับ ก็เลยใช้ตัวเล็กเนี่ย ปั๊มอาจจะนานหน่อย แต่คิดว่ามัน พกสะดวกกว่านะครับ หรือว่าใครจะใช้แบบของ ปั๊มที่มีแบตก็ได้เล็กๆอันนี้ของช่อง พี่ขุนนะครับ ช่องไปไหนมาบ้างนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ลองไปดูก็ได้ อันนั้นราคาประมาณ 1,000 นะครับ มีแบต แล้วก็ขนาดเล็กนะครับ เติมลมได้เหมือนกัน โอเคครับ ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกนะ ก็สำหรับสายเดินทางก็ลองดูนะครับ ปั๊มลมตัวนี้ 70 บาท ก็ใช้งานได้นะครับ ใช้เวลานานหน่อย แต่ว่า เติมลมได้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ลองไปดูที่ Decathlon นะครับ หรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ